สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเที่ยวสวนกับแม่มอนนะคะพี่น้อง มื้อนี้มาเที่ยวสวน มื้อนี้วันพุธเด้พี่น้องเนาะ วันพุธ มื้อนี้วันพุธ แม่มอนสิจำมื้อบ่ได้ เพราะว่าไปแต่งตัวให้หลานไปโรงเรียนคือวันพุธ มื้อนี้วันพุธมาเที่ยวสวนกับแม่มอนเลยจ้า ลูกหลานเบิดสุดสุคน เพื่อนๆ ชาวยูทูบ ไป แม่มอนพาไปเที่ยวสวน สวนทุเรียนนะคะ บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อเลยพี่น้อง มื้อนี้สิมาลงคลิป สิพาอัปเดตสวน ลูกน้องเถ้าแก่บ่ได้ตัดหญ้าเลย หญ้ารกมันตัดบ่ไหวพี่น้อง คราวเดียวนี่ก็หญ้า โอ้ หมวกก็บ่ได้เอาพี่น้องเอ้ย หัวเถิกซะ อันหญ้าก็เขียวอุ้มทุ่มอยู่ เพราะว่าอัน ผู้เขาตัดอยู่ทางพุ้น แม่มอนผู้ที่จอดรถไว้อยู่ในแคมทางพุ้นเด้รถ แม่มอนจอดเพิ่นบ่ได้เอาไปจอดอยู่อันนั้น อยู่สวน อยู่เฮือน เฮือนสวนน่ะพี่น้อง บ่ได้ไปจอดเนาะ จอดอยู่แคมทางนี่ก็สิย่างขึ้นไป สิย่างไป ทางนี้เขายังบ่ได้ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย ยามฝนเนาะ ยามฝนมันลดตัดหญ้าอันน่ะ เดือนละสองครั้ง เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาเด้พี่น้อง บ่ได้ฉีดยา ตัดเดือนหนึ่งละสองครั้ง 15 มื้อ หรือว่าอัน 20 มื้อมันจะตัดพี่น้อง เพราะหญ้ามันเบิ่งกว่านี้ หากะตัดมันก็พี่น้อง เพราะหญ้ามันขึ้นเต็มเลย ก็เลยจอดรถอยู่พุ้นก็สิย่างขึ้น สิย่างไปเข้าบ้าน ได้ยินเขาเจียเครื่องอยู่ พี่น้องเพิ่นเจียอันตะไบอันที่ตัดหญ้าพี่น้อง เถ้าแก่ข่อย เพิ่นเสิร์กดิน เถ้าแก่ข่อย ใส่เสื้อขาวแวบๆ ทางนี้ยังอันนั้น ทางนี้ตัด ทางนี้เขาสิตัดหญ้านี่ พู้นได้ยินเสียงเกียเครื่องอยู่ เกีย ทางนี้ตัดหญ้าแล้ว ตัดหญ้าแล้วนี่เด้ เขาตัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะพี่น้อง แต่ละมื้อ แต่ละมื้อก็ตัดเนี่ย แม่มอนเอาอันนั้นมาปลูก เอาอันยังมาปลูกมาเบิ่งก่อน ยังอยู่บ่ บ่ยังเลย ตายเบิดเลย ตาย แม่ว่าเอาดอกอัญชันมาปลูกนี่ เป็นมันตายเลย ตะกี้เอาดอกอัญชันมาปลูกนี่พี่น้อง แม่ว่าเอาดอกอัญชันมาปลูก ว่าสิเก็บเมือตากไว้ ว่าสิเก็บมาตากไว้ ปลูกในแคมมันหนองนี่แหละ แคมบ่อน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ตัดแล้วเนี่ยเขาตัดมา เขาตัดแต่เขาลงมาพี่น้องตัดแต่เขาลงมาบ้าน แคมทางเขาตัดมาที่ทั้งที่เขาก็ตัดแต่นี่ลงไปอยู่นี่ แต่อันนี้เขาตัดทางนี้มานี่ หมวกว่าได้เอาฮ้อนแดดเลยบัดนี้ <laughs> หมวกว่าได้เอาแดดก็ตอบหัวล้านหัวเถิกนี่ ตอบหัวเถิก ฮ้อนแดด โดนๆก็จะลงคลิป เทื่อหนึ่งสิสวนมาเที่ยวสวนเนาะพี่น้อง ลงดุหลายกับพี่น้องสิเบื่อได้เนาะ ลูกหลานเพื่อนๆจะโอ้ยแม่มอนลงคลิปยามใดกะ ลงแต่สวนแบบว่าเนาะคันผู้ใดมักสวนนี่แม่นอยู่ บางคนก็อยากเห็นวิวอยู่สวนอยู่หยังธรรมชาติดีเนาะ ฝากในเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ถึกบกถึกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่มอนหน่อยเด้อจ้า ฝากนะคะ ฝากเนาะ ผู้ใดถึกอกถึกใจคันผู้ใดบ่ถึกอกถึกใจก็กดผ่าน เว้าแบบบ่อ่อยเพิ่นว่าแหละ <laughs> บ่อ่อยยังเว้าอยู่เข้ามาถึกใจกด ไลค์กดแชร์เพิ่นว่า บ่ถึกใจก็ผ่านแม่มอนก็เลยเว้านำ <laughs> โอ้ยสิลง ทางนี้ก็ยังตัดบ่แล้วพี่น้องตัดแต่ขางเบื้องนู้นเลย ตัดแต่ขางเบื้องนั่นไป ทางนี้ยังบ่แล้วตัดยังบ่แล้วขาง หมวกบ่ได้เอา บ่ได้ใส่หมวก สิไปจ้าเขา เพราะว่ารถจอดอยู่ทางพุ่นพี่น้องบ่เห็นละมาทางนี้ ต้นทุเรียนพี่น้องเอ้ยมันใหญ่แล้วบ่ เมื่อยแล้วย่างขึ้นมาเห็นไหมคะ เมื่อยแล้วย่างมาค่ะ ย่างมาแต่เมื่อยเลย จ้าเอ มานี่ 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 ชอบเล่น
แดง
ตั้งมันเลย หมูไปไหน
หมูก็อยู่หน้าบ้านนะ
อ้าว ทำอะไรอยู่ จอดรถไว้อยู่นู่นเลยเดินมา จอดรถไว้ก็เดินมา ไม่ให้ใครเห็นหายตัวเข้ามา
แอบแอบมา
แอบมา
ได้เวลาฉีดยา
แอบมา
เอาหนอน ยาหนอนที่มันใส่มัน
โอ้ มันอย่างนักเลง
นี่ยังบอกว่าใส่ยานั่นนะหมู
ใส่
อันเนี้ย นี่ อันเนี้ย
กำมะถันเลยล่ะ
อะไรอันที่มัดมันเป็นตัวอันนี้นะ เป็นตัว
มัด
มัดเป็น
เห็บอะนะ
เออ เห็บเรียกไม่เป็น มันจะขึ้นตามผานะ มันจะขึ้นตามผานะ รีบฆ่ามันนะ เห็นอยู่บ้านเจ๊เข็ม บ้านเจ๊เข็มฉันไปเล่นบ้านเขาอ่ะ เห็นขึ้นตามผาเต็มเลย อย่าให้มันขึ้นเยอะนะ รีบฆ่ามัน
ยังไง
อะไร นั่งลงเลยลูก
ไอ้แคะออก
นี่ขามันเดี๋ยวมันจะขึ้น ยามฝนจะขึ้นเต็มเลยนะ ตั้งหลายตัว
ไอ้แคะ
ตัวเนี่ยดูเลย เนี่ยเห็นไหมหนูเนี่ย เดี๋ยวมันเข้าหูน้องเนี่ย เดี๋ยวมันเดินอยู่เนี่ยแหละ ทำไม
ฝนมันตก
ทำไม เดินไปดิ เดินไปนำเขาหน่อย ถ้าจะคุยอะไรก็ไปดิ จะมาเดิน <laughs> เขาจะเดินตามหลังเรา คันบ่ตัดหญ้ามันก็คือว่าแบบอันนี้นะ ตัดหญ้าก็ดีคือกัน บ่ตัดก็ให้มันเป็นอันนี้ แต่ยามฝนมันก็ต้องตัดเนาะพี่น้อง ยามฝนก็ต้องตัด ยามฝนเฮาตัดหญ้าเลยดี คันอัน เพราะว่ามันสิ อัน คันแม่นยามร้อนบ่ หรือว่ายามอันนั้นเฮาบ่ตัดหญ้า เพราะว่าเฮ็ดให้โคนต้นทุเรียนมันดีเนาะพี่น้อง ตัดให้แบบให้มันโล่งๆ มันนี่ บางคนเขาก็จะตัดทั้งลุ่มนะ กิ่งทั้งลุ่มมันเนี่ย เขาสิตัด เขาสิให้มันสูง ต้นมันสูงขึ้นไปเนาะ เป็นแนว แล้วแต่สูตรของไผของมันเนาะ สูตรอยู่อันในสวนแม่มอนก็จะบ่ตัด บ่ตัดกิ่งเลยพี่น้อง บ่ตัดทั้งลุ่มเนาะ นี่เด้ เดี๋ยวก็จะจ่งไว้แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ มันก็จะไม่ว่าก็สิชอบแบบนี้นะ ชอบแบบนี้ ส่ำอันแบบนี้นะมันสิบ่ตัด บางสวนเพิ่นก็สิตัดอันนี้เบิดเพิ่นสิเลี้ยงให้มันสูงๆสูงๆสูงๆเนาะอันนี้ของแม่มอนก็จะให้มันเป็นแนวนี้ อีกประมาณสักอันอีกนั่นเราก็สิตัดยอดมันบ่ให้มันสูงสิเฮ็ดให้มันง่าออก ให้มันแตกกิ่งออกมาเนาะ บางสวนเพิ่นก็สิตัดนี่เบิดเพิ่นสิเลี้ยงต้นให้มันสูงมันเดี่ยวขึ้นเนาะแล้วแต่สูตรของไผของมันน่ะพี่น้องเนาะแล้วแต่สูตรของไผของมัน อันนี้ก็จะเอาสไตล์นี้สไตล์ของไผของมัน <laughs> แล้วแต่เจ้าของสวนเนาะพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะแล้วแต่ ลงค้อยลงเนินพี่น้องย้านลื่น ใส่รองเท้าอันนี้มาอีกแล้วแม่มอนนี่ก็ได้
ไอ้แล้วมันไอ้ตอบโจทย์เลยล่ะ ของดีเลยล่ะ ไอ้ผมเพิ่งรู้นะว่าปูนขาวเนี่ยมันดีขนาดนี้ เออ แจ๋วละ เออนี่เอออีตรงนี้พี่เล่าเลย6.5แล้วแจ๋วแจ๋วแจ๋วเออ ไอ้อย่างนั้นแจ๋วโอเค แต่ก็ยังหวานได้เพราะมันไป
หวานได้เฮียมันไปได้เรื่อยใช่
ได้ถึง7 อย่างนั้นเออ
มันไปได้เรื่อยแหละเฮีย
เออแจ๋ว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 
นี่เนี่ยพวกนู้นเนี่ยที่ยังไม่ได้ตัดหญ้า
เราสิวัดดินเบิ่งพี่น้อง2-3มื้อก็จะเอาอันนั้นมาเสียบเบิ่งวัดดินเบิ่งว่ามันดีบ่
ไอ้ต้นไหนวะ
ดินมันดีบ่ถ้าดินมันจืดมันจางเราก็สิมี
ต้นโน้นมั้ง
ไหนเออเห็นแล้วเฮีย
อันปูนมาใส่เราก็สิหว่านปูนเนาะพี่น้องเราต้องวัดเบิ่งแบบนี้แหละ
ไอ้ตัวไหนที่ไอ้จัดการได้หมด
2-3 มื้อแม่มอนก็จะมาแบบนี้แหละพี่น้องมาแล้วก็จะเอามีแนวมาเสียบลงดินเราสิวัดเบิ่งดินมัน
ไอ้อย่างนั้นเอาแถวๆนี้แถวๆโน้นเลย
อันดินมันแบบใดแบบนี้นะ เพื่อนๆก็สิเป็นคือกันอยู่บ่แต่ละสวนก็คืออันแบบเดียวกันบ่พี่น้อง แม่มอนเว้าไปเว้ามาก็10นาทีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เอา10นาทีแหละพี่น้องแม่มอนก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วมื้อนี้วันพุธเนาะพี่น้องวันที่เท่าใด22บ่วะ22หรือ21มื้อวันอาทิตย์น่ะวันที่18เนาะพี่น้องแม่มอนก็บ่ได้เบิ่งปฏิทินดอกยากกับลูกกับหลานแหน่ก็มาสวนแหน่เอาสำหรับคลิปนี้แม่มอนไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้อง